ค่อยมีค่อยกิน แล้วใช้น้ำเตา น้ำตาลก็เลย
แม่ครูมาสก
นั่งอยู่ นั่งที่บ้าน บ้านมาเลยบอก
ยาย เด้ นั่งอยู่ปึ๊บ ยายสิไปใช้เก้าอี้นะ
ที่มานั่งอันเตียง
มาเด้อ
มาแล้วบอกค่ะ
เด้
มาแล้ว
อยู่ไกลเนาะ
อืม
เขามาคู่คน
ไปคือตาแดงเขาว่านึ่งตาแดงเจ็บคอละแม่นเลย
โอ้ไปตรวจเบิ้ง
ถ้ามันเจ็บคอ
ตาแดง
เขาไปกินน้ำนี่หมอหัน
โอ้ยเขาไปดินน้ำอยู่อันชิลือที่ใดมองดินบ่อน้ำน่ะ
ช้าเขามันจะขึ้นอย่างดี
สะอย่างอะไรนี้
สะอันนั้นนะ ว่า
หลายอย่างเลย
ดิสนอย่าง
สกปรกค่ะเนาะ
เออจังน้ำผลิตยาใด
มีอันนั้นมันยังตำดากมันอยู่ดอกสักมือ
กันเห็นเขาตาแดงเขาลูกผลิตมาเขาบักกิ่งเขา อีเพดับมือว่านนี่บอลมือเลย มือว่านนี่บอลมือเลยสนุก
ให้ครูมาเลย อยู่กับป้าจำลองสหายพูนมาเลย เมื่อวานนี้กินน้ำแข็งบดมือก็ตากแดด
โอ้ย กินน้ำแข็งตาแดดมันก็เมนเลย
ถ้าข้อก็มากินยาเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยวกลับเมื่อต้มน้ำร้อนกิน
กิน เออกินน้ำร้อน
อืม
อร่อยจะโบได้กันจะไม่ได้กินได้ กินน้ำร้อนเข้าไปโลกที่ไอเฮา ไม่ได้เปิดต้มมันก็ไม่ได้ต้ม
ครูชักองค์มาเลย
ถ้าเก้าเสียสาม
สามองค์
สองนาที
องค์เผื่อมีมาใหม่อีก
สามองค์
อืม
สามหรือสี่
จันบุญมาจันสมบัติจันกุ๊ก
รอใส่บาตร กับอันยายเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
ครับสวัสดีครับตอนเช้านะครับอันนี้ก็ออกมา
แต่จ้างก็ยังไม่ออกมาอยู่
ใส่บาตรนะครับ
เบิ่งอธิษฐานเชื่อบาทก่อน
อยู่ที่บ้านยายนะครับอันนี้ก็ผมก็มา
อธิษฐานทุกสาว
ยัง
สาธุสาธุข้าข้าพเจ้าขาวมันดังดอกโบ
มีป้าจำลองด้วยนะครับ
ยกมือโหถวายพระพุทธถวายพระธรรม กำลังใส่บาตรพระสงฆ์องค์พระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แก้วจากโกงมารขอให้โชคพระสุอานจากการอันใกล้ไม่เถิดสาธุ
โอ้
กบบ้านของบ่อน่ะล่ะ
น้อง ยายอุ่นก็ ตรงนี้ก็เป็นการใส่บาตรที่ ได้
โอ้ยบ่ลาอยู่
เป็นอะไร
มีเสพจนว่า
ไปเอามาเลยแม่เบนไปเอามา
เออเอามากินแล้วแล้วมีเห็นได้พระเชฟบโนโอ้ย
พระสามองค์
หืม
พระสามองค์ ว่าพอแห้งแล้วก็
โน
ช่างมาโบก โอ้ทันสมัยเฮ่
ทันสมัยได้เรา
ก็ อาจารย์ก็ออกมา
กันรถ เขาพักมาอันสองของเขาอีเล่เล่ กันแล้วไม่เอาเอ้ย กันรถอีที่สุด เอามาไก่ก็ด้วย
ข้าพเจ้าคือ
ล้างไปดู
ทางปากกา ผู้ถูกเลขบ่เมื่อวานในผู้
บ่ไม่ใช่เจ้าน่ะที่
เอ้ยคอยยังไม่ได้ตรวจเบิ่งชื่อ
เจ้าชื่อเลขอายุเจ้ามา อายุเจ้าห้าสิบหกบ่
เออ
มาคุณยายให้พร
ให้พร เอฟ ซี มา
ครับอันนี้ก็ตามไปดูนะครับ
ถ้าจะตามไปดูบ่
คุณยายก่อนนะครับ
อ้าวสาธุสาธุ ซื้อบาทแล้วก็ เอฟ ซีทุกคนเนาะมารับพรเด้ออยู่ภายในประเทศต่างประเทศก็ตามเนาะบุญกุศลนะก็ย้อนไปหาทุกคนเนาะความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีเด้อสุขกาพลาใจเด้อ อาจจะไปหาเงินเขาจะได้เมื่อกามหาข้ามเขาจะได้เมื่อกอบเขากินเขาทาน นอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสูตรโทษหายมีเขามาผ่านม่านหายมีเขามาเบียดเด้อ นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านนอน เป่าทุกมือทุกวัน จะคิดต่อน้ำก็น้ำไหลนอง คิดต่อทองก็ทองไหลยูคิดต่อเงินคำเกเฮอหลังไหลเข้ามายูเข้ามาสู่กระเป๋า ทุกคนนั่นเด้อคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮออยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญเด้อโรคโควิดกะเฮอมันพ้นภัยไปเด้อเฮอหายไปเด้อสาธุโมทนา
นี่
สาธุสาธุ
สาธุขอจบคลิปแค่นี้เด้อ
สาธุสาธุ โอเครับพรกันแล้วเนาะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายหน่อยนะคะ